เท่าไหร่ท่านกำหนด ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เขียนพร้อม นะฮะเขียนพร้อมจากนั้นท่านก็สั่งให้ AI มันช่วยเขียน ขั้นตอนแรกผมแนบไฟล์อาจารย์นะ นี่คือไฟล์เนื้อหา จากนั้นผมใช้ prompt ตัวนี้นะ prompt ตัวนี้ผมส่งให้ หัวหน้าไพศาลเนาะ
โอ๊ยมองไม่เห็นเลย จอ ตาผมมองไม่เห็นเลยว่า มีจ้าวะ
มันจ้า
จ้าใช่ไหม
รบกวนท่านอาจารย์ไพศาลส่งให้ทีมงาน
เริ่มนานแล้วบอก คือเป็นเขาเริ่มนานแล้วบอก
แชร์กันไปนะครับท่านอาจารย์ครับ
เริ่มอ่ะ
จะมีพร้อมตัวหนึ่งที่ผมทำเตรียมไว้ให้ท่านอาจารย์ อันนี้ท่านก็กำหนดบทบาทเองนะครับท่าน
แต่ไอ้พร้อมนี่แหละ
ก็เลือกไปตามสาขาวิชาเนาะ
เราให้มันไม่ได้ แชทนะ
ผมอยากได้วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมตามทฤษฎีการเรียนรู้ของบลูม ผมอยากได้ พฤติกรรมที่เป็นพุทธิพิสัยนะอันนี้ผมประมาณการนะอาจารย์เอาคร่าวๆกันแล้วกันเนาะ7 ข้อ เริ่มที่ระดับความเข้าใจขึ้นไป เป็นทักษะ3 ข้อเริ่มที่ระดับความถูกต้อง ขึ้นไปนะครับจิตพิสัย2 ข้อ นะครับเริ่มที่ระดับสร้างคุณค่าแล้วก็ประยุกต์ใช้2 ข้อ แล้วก็ให้เขานำเสนอเป็นตารางไฟล์ Word โอเคไหมฮะ จากนั้นท่านก็ใส่พร้อมตรงนี้เลยนะครับ
ไม่เขาส่งมา
โอเคครับ
ส่งมายัง
เสร็จแล้วก็จะได้ตัวที่เป็นไฟล์
ลอง
Word นะ โอเคนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม เราก็จะได้จำนวนจุดประสงค์ที่เป็นพุทธิพิสัยใช่ไหมครับ อันนี้คือจำนวนพฤติกรรม นะฮะอันนี้คือจำนวนพฤติกรรม อธิบายก็จะระบุว่าเป็นขั้นเข้าใจ เข้าใจพุทธิวิเคราะห์ ตรงนี้ท่านอาจารย์นับเลยครับ พุทธิพิสัยกี่ข้อครับ ที่เป็นระดับความเข้าใจ1 2 3มี3ข้อ ท่านอาจารย์ก็เอาไปใส่ในตารางนี้ นะครับ นะ3ข้อ โอเคไหมครับ นะได้ตรงนี้3ข้อ ต้องการเข้าใจเมื่อกี้ลืมเขียนพร้อมถ้าต้องการความเข้าใจอาจารย์ก็เขียนเพิ่ม เอาเข้าใจ3ข้อ เอาวิเคราะห์กี่ข้อเขียนเลยครับต้องการเท่าไหร่เขียนในพร้อมนั่นแหละ นะครับ นี่นะฮะ ถ้าจะกำหนดรายละเอียดให้ชัดเจน ท่านสามารถระบุเลยครับว่าต้องการ เช่นเอาเข้าใจ3ข้อ เอาวิเคราะห์2ข้อ ระบุได้เลย นะอันนี้ผมต้องการในระดับความเข้าใจเขาขึ้นไป นะครับเขาก็วิเคราะห์ข้อมูล จากไฟล์เนื้อหาของเรานะครับก็จะได้เป็น พฤติกรรมตัวนี้ออกมา ท่านก็ไปเขียนเอาข้อมูลตรงนี้ไปใส่ไว้ในแผนของท่าน ถูกไหมครับ ในแผนของท่านก็จะตรง นั่นหมายว่า ตัวพฤติกรรมก็จะตรงกับที่มีอยู่ในตาราง ก็จะสอดคล้องกับเนื้อหา อย่างนี้พอได้ไหมครับ ไอ้ตารางที่เราใส่ตัวเลขเนี่ยเราก็เอาข้อมูลจากนี้ครับมาลง นะ ส่วนท่านอยากจะเขียนพร้อมรายละเอียดต้องการเข้าใจ3ข้อนำไปใช้2ข้อวิเคราะห์3ข้อประมาณค่าสร้างสรรค์อย่างละ2ข้อ ท่านก็เขียนในพร้อมนั่นแหละครับ นะมันก็จะได้ชัดเจน ข้อมูลตัวนี้2 3 4 5มันก็จะอยู่ในตารางวิเคราะห์พฤติกรรมเรียบร้อย
เมื่อคืนฝันว่าโน้ตบุ๊กเสีย
ครบถ้วน ไม่หนีไปจากนี้
เมื่อคืนฝันว่าโน้ตบุ๊กเสียแต่โอ้ยข้อมูลอยู่
ถูกไหมฮะ แต่ที่สำคัญก็คือเราต้องมีไฟล์เนื้อหานี้
หมด
มันถึงจะออกข้อสอบสร้าง วัตถุประสงค์ให้ตรงกัน นะครับ โอเคเนาะ อีกอันหนึ่งที่ น่าจะช่วยท่านอาจารย์ได้เยอะก็คือกรณีที่ เรามี เนื้อหาถูกไหมครับ เรามีเนื้อหาอยู่ อาจารย์ให้เขาออกข้อสอบ นะครับเมื่อกี้ผมให้เขียนจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม นะ จากนั้นถ้าอาจารย์ต้องการให้เขาสร้างข้อสอบ
ไม่เขาส่งพร้อมมายัง
นะครับ ผมน่าจะเขียนไว้อยู่ เอาสร้างข้อสอบเนาะ ตัวนี้ก็ได้ครับอาจารย์เนาะเดี๋ยวผม หาพร้อมมันมีหลายตัวนะที่เขียนไว้